เทคนิคหนังผีที่จะทำให้เรากลัว วันนี้ครูด้าจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเทคนิคที่หนังผีใช้ เพื่อทำให้เรารู้สึกกลัว หลายๆ คนอาจจะพอสังเกตได้บ้าง แต่บางเทคนิคที่นักเรียนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเทคนิคอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เทคนิค negative space หนังแนวปกติทั่วไปมักจะ balance ระหว่างสิ่งที่ต้องการโฟกัสกับ negative space และใช้มันเพื่อทำให้ภาพออกมาสวยงาม หลายๆ ครั้งหากตัวละครหันหน้าไปในทิศทางไหน ภาพก็จะถูกเว้นในทิศทางนั้นมากกว่าปกติ แต่สำหรับหนัง horror นั้นโยนกฎเหล่านี้ทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ balance ใดๆ เว้นที่ว่างแบบเต็มๆ เพื่อให้คนดูรู้สึกกลัว รู้สึกระแวง บ่อยครั้งที่หนัง horror มักจะเอา subject ชิดกับขอบจอไปเลยค่ะ เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ จนมันกลายเป็นความรู้สึกอึดอัดที่เกิดขึ้น หรือบ่อยครั้งจะทิ้งพื้นที่ด้านหลังของตัวละครให้ดูเยอะๆเข้าไว้นะคะ เพื่อที่จะให้คนดูอย่างเรานั้นจินตนาการว่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะ เข้ามาโจมตีตัวละคร ลองดูฉากแผนกล้องช้าๆนี้สิคะ กล้องหันไปโฟกัสพื้นที่ว่างที่ไม่มีอะไรเลย เราจะได้เห็นการที่กล้องนั้นไม่สนใจตัวละครหรือ subject แต่กลับไปสนใจห้องว่างเปล่า ปล่อยให้จินตนาการของคนดูนั้นเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้นด้วยตัวของเขาเอง คิดไปเองว่าเมื่อไหร่หรืออะไรจะโผล่มาในภาพนั้น บางครั้งการใช้ภาพแบบมุมกว้าง ก็จะช่วยให้ได้เห็นถึงความโดดเดี่ยว และไร้ซึ่งการป้องกันของตัวละครได้ดีเลยค่ะ และบ่อยครั้งที่เราจะได้เห็นซีนเหล่านี้ สาเหตุก็เพื่อคนดูนั้นจะได้ตระหนักถึงความกลัวที่ถูกฝังไว้ในใจของเรา และถ้าเกิดว่าการมีพื้นที่กว้างมากนั้นทำให้เรารู้สึกกลัว แต่ถ้าเกิดมันไม่มีพื้นที่กว้างเลยล่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกยังไง มันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกกลัวมากขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะในช่วงไคลแม็กซ์ในซีนต่างๆ เห็นตัวละครที่เป็นผีเดินเข้ามา แล้วตัดภาพไปที่ตัวละครหลักที่กำลังหวาดกลัวอยู่สุดขีด และเมื่อภาพตัดมาอีกครั้ง ผีก็ใกล้เข้ามาประชิดตัว นี่แหละค่ะ คือ pattern หนังเกือบทุกเรื่องที่ใช้ พวกเขาจะโชว์ให้เห็นว่าผีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งกำลังเข้ามา และตัดภาพไปที่การ close up ตัวละครที่กำลัง react ต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งนี้มันน่ากลัว เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเข้ามาหาเรา แต่เราจะไม่ได้เห็นมันเลยค่ะ เราจะเห็นเพียงแค่ตัวละครที่กำลัง react ออกมาเท่านั้นเอง พูดง่ายๆก็คือการ close up เหล่านี้มีขึ้นเพื่อให้เราไม่เห็นว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น หรือกำลังเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนมองทันไหมคะ เจ้าผีที่โผล่มาแวบเมื่อกี้อะค่ะ มันน่าจะเร็วกว่าการกระพริบตาด้วยซ้ำ ภาพเหล่านั้นตามผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้ว เขาบอกไว้ว่าการที่เราได้เห็นภาพที่ดูมุ่งร้ายต่อเรา มันจะส่งผลให้เรานั้นเริ่มรู้สึกกลัว หวาดระแวง และมันไม่จำเป็นต้องนานเลยค่ะ เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ แบบนั้น สมองของเรานั้นก็เกิดการสั่งการให้เกิดระแวงขึ้นมาแล้วค่ะ ในหนังหลายๆเรื่องนั้นจะใช้เทคนิคเหล่านี้ ให้สมองของเราอยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุด ที่จะดูหนังแนว horror เลยค่ะ ภาพเหล่านี้จะทำให้ผู้ชมเกิดความสงสัยมากขึ้นไปอีกว่าที่เราดูอยู่เมื่อกี้นั้น มันเป็นภาพผีที่โผล่ขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า ทำให้เราเกิดความสงสัยในการรับรู้ของตัวเองค่ะ เทคนิคการใช้มุมกล้องคล้ายกับมีคนแอบมองตัวละครหลักอยู่ กล้องอาจจะถ่ายจากด้านหลังของบางสิ่ง อาจจะเป็นพุ่มไม้เฟอร์นิเจอร์ หรืออาจจะเป็นการถ่ายผ่านบางอย่างก็ได้ เช่นประตู หรือว่าหน้าต่าง เทคนิคเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับรู้อะไรบางอย่างที่ตัวละครหลักไม่รู้ พวกเขาหรือว่าเธอกำลังถูกจับจ้องอยู่ โดยพวกเขานั้นไม่รู้ตัว และการถ่ายแนวนี้บางครั้งอาจทำให้คนดูรู้สึกได้ว่าเป็นคนที่กำลังแอบมองเหตุการณ์เหล่านี้อยู่จริงๆ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็จะทำได้เพียงแค่แอบมองเท่านั้น ไม่สามารถที่จะหยุดเรื่องราวเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้นได้เลย นั่นก็จะสร้างความรู้สึกเหมือนถูกทรมาน ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเทคนิคต่างๆ ที่จะทำให้หนัง horror นั้นทำให้คนดูอย่างพวกเรากลัวกันนะคะ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเทคนิคนะคะ แต่วันนี้ครูด้ามาฝากแค่สี่เทคนิคก่อนนะคะ ไว้รอติดตามชมนะคะ ว่าครูด้าจะมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับการทำภาพยนตร์มาฝากนักเรียนอีกค่ะ วันนี้ก็ขอตัวและสวัสดีค่ะ